โดนหรือเปล่าโอ้สายวิ่งครับเพื่อนๆสายวิ่งฮะโอ้ โหดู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 ปล่อยมันไปก่อนปล่อยมันไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆนะครับมา ขึ้นบนต้นไม้ครับผมวันนี้อยู่บนที่สูงเลยนี่ เพื่อที่จะ มาดูปลาขึ้นนะครับหายิงปลาขึ้นครับผมเนี่ย อ่ะดูหมายของเราก่อน หมายของเราก็จะเป็น คลอง นี่ คลองน้ำครับผม พอดีพึ่งลอกผักตบครับแถวนี้ บริเวณนี้ฮะ ก็มีช่องให้ดูแค่ไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้เองนะฮะ ไปครับ เดี๋ยว ไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับผม ไป มาแล้วครับเพื่อนๆ อยู่ใต้นั่นนะ อุ้ยไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยว มาใกล้แล้ว มาแล้วครับเพื่อนๆ ตัวใหญ่เลยฮะ โดนไหมเอ้าสายวิ่งครับเพื่อนๆไปแล้ว โอ้ตัวใหญ่เลยฮะตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันหยุดไป น่าจะอยู่ครับ เอ้า หุ้ย หลุดหรือเปล่า เอาอยู่ครับอยู่ โอ้ไปไม่เป็นเลยดูดูโอ้ โห หืม โอ้นึกว่าไม่อยู่ฮะ ตัวใหญ่เลยฮะตัวนี้ โอ้ยตัวแรกแหกมานครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห big size เลย big size เลยครับเพื่อนๆนี่เลยตัวแรกของเราโอ้โห big size เลยฮะน่าจะไซส์ประมาณ เกือบสองโลครับประมาณโลแปดครับเพื่อนๆดูใกล้ๆเลย หูเทียบกับหน้าผมดูสิฮะ ตัวแรกแหกหมานครับผม ไป โอ้ย ไอช่อนใหญ่ โอ้ยไม่ทัน โอ้ย มาอีกแล้วครับเพื่อนๆไอช่อนใหญ่ครับ ยิงไม่ถนัด โดนหรือเปล่าโอ้สายวิ่งครับเพื่อนๆสายวิ่งฮะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ มันถอยไปแล้วฮะโอ้โหใหญ่มากครับตอนนี้โอ้ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยเข้าป่าไปแล้ว อือหือ โอ้โห เกือบไม่ทันแล้ว ไม่โอ้โห โอ้โหดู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 ปล่อยมันไปก่อนปล่อยมันไปก่อน โอ้โห จนได้ครับมาอีกทีฮะ โอ้โหเมื่อกี้ หนีไปรอบแล้ว สงสัยโอ้โหดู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  ดูครับดูดูดูเข้าป่าไปแล้ว เอาละ อืม ฮ่า โอ้โหแรงมากเลย กลัวมันหลุดครับ มาแล้วฮะ มาแล้วอือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วมาแล้ว ยิงไม่ถนัดด้วยฮะโอ้ เอียงข้างโอ้โห โอ้โดนหางหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุดครับนี่ เห็นหน้าตากันละ เห็นหน้าค่าตากันละโอ้โห โอ้ โอ้ หนักมากเลยฮะเดี๋ยว โหนั่งก็ไม่ถนัดครับผม อือหือ ดีนะย้อนกลับมา สงสัยหน้ามันจะสงสัยครับโอ้ ตัวนี้ใหญ่จริงครับเพื่อนๆโอ้ หนักอย่างนี้ประมาณ น่าจะสองโลได้ฮะ โอ้โห โอ้ เอาจนได้ครับเพื่อนๆดูฮะโอ้โหไซส์ไอโดเลยอย่างนี้ตัวดำเมี่ยมเลยฮะเพื่อนๆดู โอ้โห big size จริงๆครับตัวนี้ประมาณ เดี๋ยวผมไปชั่งให้ดูดีกว่าฮะ นี่แต้มที่สองครับ โอ้โหบิ๊กช่อนกับบิ๊กนิน มาหมานแท้วันนี้ครับโอ้โห สวยๆเลยเพื่อนๆดูใกล้ <laughs> ดูหัวมันเท่าหน้าแล้ว โอ้ยไป นี่ครับเพื่อนๆผลงานของเราวันนี้ฮะโอ้โหดูไอ้ช่อนโอ้โหตัวใหญ่ดำเมี่ยมเลยฮะดู โอ้โหแล้วก็ปลานิลก็ประมาณ เดี๋ยวเราไปชั่งกันดูดีกว่าฮะไม่ประมาณแล้วฮะ มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักกันเลยอ่ะ ตั้ง เดี๋ยวเซตศูนย์ก่อน นี่เซตศูนย์เรียบร้อยอ่ะ ดูปลานิลก่อนครับ big size นี่ดูซิว่าน้ำหนักเท่าไหร่ ปลานิลของเราโอ้หนึ่งโล หนึ่งโลกับอีกสี่ขีดครับเพื่อนๆ ต่อไปมาดู big size ของเราบ้างครับโอ้ ลุ้นกันฮะลุ้นกันว่าจะเท่าไหร่สองโลกว่าหรือเปล่าดูนู่นดูนู่นโอ้โหตากล้อง <laughs> โอ้ยโล หนึ่งโลเก้าครับผมโอ้โห หนึ่งโลเก้าไอเราก็นึกว่าสองโลกว่าดู ดำเมี่ยมตัวใหญ่มากเพื่อนๆโอ้โห ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบีบ้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ฝากเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะฮะนี่ เดี๋ยวดูก่อนเลยทั้งหมดเท่าไหร่สองตัวพอครับวันนี้ <laughs> โอ้โหสามโลสี่ครับโอ้ย แหม ยังไงคลิปนี้ก็ เต็มเครื่อง สุดยอดโอ้โหหมานมากครับ <laughs>